พี่น้องชาวไทย ไม่ว่าชายหญิง อันนี้คือเห็นสังเกตนะคะ สว่างนี่คืออะไร นี่คือกระจก กระจกที่มีผ้าม่านเป็นหน้าต่าง เมื่อที่เราเห็นสว่างแล้ว การสว่างนี้หมายถึงว่า มีสติ มีความคิด มีเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความอะไรที่เกิดขึ้น พยายามอย่าให้ความมืดมาทำลายสว่างเด็ดขาด นี่คือการสว่างเนี้ย นี่คือเปรียบเทียบให้กับพี่น้องเห็นว่าสว่างนี้คือเป็นทำให้เรามีสติ มันที่ว่าสว่างเนี้ยช่วยได้ ให้เราเห็นมองเห็นสว่าง เหมือนที่พี่น้องชาวไทยเห็นครบทุกอย่างเรื่องกันกับคนที่ไม่หวังดี หรือใดๆที่ทำให้เดือดร้อนประเทศไทย ก็เราทราบรู้เรื่องหมดแล้วในดูข่าว ไม่ว่าคนที่มันทำอะไร เห็นที่ดูแล้ว แต่ฉันเชื่อว่าในบนสวรรค์เห็น เหมือนที่เขาว่า ฟ้ามีตา ฟ้าเห็น ไม่ว่าจะคนที่การกระทำผิด หรือถูกหรือผิด อันนี้ก็แล้วแต่ของบุคคล ที่การทะเลาะกันขัดแย้งกัน ที่การรับไม่ได้ที่มาเกิดขึ้น ใช่ อะไรก็ต้องเกิดก็ต้องเกิดอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ทราบว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องรักษาในเบือโลก รักษาคนที่เราอาศัยอยู่แผ่นดิน คนที่เกิดมาแล้วก็แล้วไป แต่เราต้องช่วยกัน ช่วยกันที่เขาเดือดร้อน ถูกรังแกข่มเหงถูกบังคับ ฉันเข้าใจฉันเข้าใจสม่ำเสมอ ทุกเรื่องหมดทุกอย่างแล้ว แต่ฟ้ามีตาเห็นหมดแล้ว แต่พี่น้องอย่าไปเถียงเขา อย่าไปสู้เขา ถ้าพี่น้องไปสู้เขามากขึ้น เขาก็มันได้ทำบาปมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ดีห่างไปเถอะ สักวันหนึ่ง เขาจะมาลงโทษ การลงโทษของเขา การวิบัติของเขา ที่ทำตัวของเขา ใครทำอะไร มันก็ย่อมรับกรรมของเขา เชื่อเถอะ ชาติหน้าไม่เจอ ในชาตินี้ได้เห็นกับตา ใครทำอะไรก็ย่อมรับกรรมของเขา เชื่อเถอะ อย่าไปเถียง อย่าไปโต้ อย่าไปหวังของเขา คิดว่ามันมาจากไหน อันนี้ก็เราไม่ทราบ ขอให้เราเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็คือคน ขอมีการจิตใจงานงดงามแค่นี้พอใจแล้ว อย่าไปเอาไปแลกเกลือกับคนเหล่านั้น อย่าไปยุ่งเขาเลย เมื่อเขาใจไม่สะอาดแล้ว เขาสกปรกอยู่แล้ว เขารักษาสะอาดไม่ได้ มันก็คือสกปรกจนได้ ถ้าเราไปแตะไปกับเขา ของเขามันสกปรก เราไปยุ่งทำไม อย่าไปยุ่งเขาเลย เราต้องตัวของเราของทุกคน ช่วยรักษาสะอาดจิตใจเถอะ อย่าไปยุ่งเลยนะ ปล่อยไปเขาสกปรกแล้วก็ถือใจสกปรกค่ะ หวังว่าพี่น้องเข้าใจนะ ดูสว่างสว่างนะ นี่คือสว่าง นี่เราต้องมีสว่างให้ได้ มองเห็นมองทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนที่ว่าคนเรามีตามองเห็นแล้วตาสว่างแล้ว ขอให้ทุกพี่น้องชาวไทย อดทน อดทน สู้ๆ อุปสรรค การร้ายกลายเป็นดีนะ เชื่อเถอะ อย่าไปยุ่งนะ อย่าไปใกล้คนสกปรก มันทำให้เราชีวิตจะทำให้ดวงไม่ดี ดวงที่ใบเขียนว่า เราจะโดนโทษ โดนโทษอะไร คือบาปกรรม อย่าไปยุ่งนะ ห่างๆไป ที่ว่าไล่ไป สกปรก ใจสกปรก พอแล้ว เราต้องเอารักษาใจสะอาด ความดี ความดี เราสู้ สู้ ให้ฟ้ามีตาเห็น สู้ สู้ แค่นี้พอแล้ว ขอให้แค่ทุกพี่น้องอดทนสู้ๆ มีกำลังใจสู้ๆนะ อย่าไปวุ่นวาย อย่าไปสู้เขา ปล่อย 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 เราปล่อยเพราะอะไร ปล่อยให้เขาก็มีกรรมของเขา หนีไม่พ้นนะ หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นหนีไม่พ้น จะมาถึงแล้วมาถึงแล้ว ปล่อยไปปล่อยไป เราต้องปกป้องของ พี่น้องคนไทยด้วยกัน เราก็ปกป้องให้กับเด็ก คนพิการคนชราด้วยเถอะ นะ ตอนนี้ศูนย์เด็กพิการน่าสงสาร คู่ประเทศไทย ลองดูสิเรามองคนพิการที่เขา ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขานั่งรอ ขอความช่วยเหลือ นะอย่าไปสู้เขาเลย ปล่อยไปปล่อยไป ให้มันไปไกลอ่ะเดี๋ยวเขา โยนโยมานโยมทูตเขามารับเอง ขอโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะที่ฟัง